สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคิดถึงออมกันบ้างไหมคะออมหายไป1อาทิตย์เต็มๆเลยอาจจะมากกว่านี้อีกนะคะขอโทษด้วยนะคะที่หายไปสักพักหนึ่งพอดีออมไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ไม่ได้มีวิดีโอที่สามารถจะมาอัพได้นะคะในระหว่างนั้นแต่วันนี้ออมก็กลับมาแล้วกับวิดีโอที่ เกี่ยวกับการเดินทางของออมนะคะในอาทิตย์ที่แล้วคือออมจะมาสอนแต่งหน้านะคะแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับการจัดกระเป๋าเครื่องสำอางของออมนะคะเวลาออมเดินทางเนี่ยออมเอาอะไรไปบ้างนะคะเพราะว่าเวลาเราเดินทางเนี่ยแน่นอนเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งแต่งหน้าเหมือนที่เราอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าหนึ่งคือเวลาก็อาจจะไม่มีสถานที่อาจจะไม่ได้แสงอาจจะไม่ดีนะคะหรือเราอาจจะเหนื่อยอาจจะขี้เกียจนะคะแต่ยังไงเราก็ต้องแต่งหน้าสักนิดหน่อยก็ยังดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเครื่องสำอางไปเยอะนะเอาแค่พอที่จำเป็นที่เราจะคิดว่าเราต้องใช้แน่ๆนะคะอย่างของออมเนี่ยก็จะมี ทั้งหมดนะคะอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางอันนี้ก็ ไม่ใหญ่มากนะคะเท่านี้ความจริงยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะใส่แค่แบบ ครึ่งหนึ่งของกระเป๋านี้เองนะคะแต่พอดีออมไม่มีกระเป๋าเครื่องสำอางที่มันเล็กกว่านี้นะคะก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะคะส่วนใหญ่ก็ งาน skin อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะมีเน้นพวกแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้างแต่ว่า step ในการทำเนี่ยไม่ยากเลยนะคะแล้วก็มีน้อยมากเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ adapt ทำได้นะคะโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยก็ เอาลุคนี้ไปฝึกแต่งก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ทำได้ในเวลาอันสั้นด้วยนะคะก็ถ้าอยากรู้แล้วว่าออมเนี่ยแต่งหน้ายังไงเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะก็ไปชมกันเลยค่ะก็กลับมาเจอกับหน้าสดของออมนะคะ ออมจะเริ่มจากการทาปากก่อนนะคะอันนี้ Maybelline Baby Lips นะคะเป็นแบบ tinted มีสีนิดนึง เดี๋ยวออมจะลงลิปสติกอีกทีนึงนะคะแต่ว่าอันนี้ก็บำรุงไว้ก่อน อย่างแรกเลยนะคะที่ออมจะลงก่อนลง base เนี่ยก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะตัวนี้คือ Nivea Extra White Makeup Starter นะคะที่ออมชอบตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นทั้งบำรุงแล้วก็กันแดดไปในตัวด้วยนะคะออมก็จะทาให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นหน้าฝนนะคะแดดไม่ค่อยออกอ่ะ มันก็ยังมีรังสีออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ทากันแดดอยู่ทุกวันนะคะ โอเคนะคะกันแดดเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มที่ skin กันเลยนะออมก็จะใช้คอนซีลเลอร์2ตัวนะคะตามปกติเอาไว้ใต้ตานะคะคือ Collection Illuminating Touch ส่วนปกปิดรอยสิวนะคะออมจะใช้อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Maybelline Pure Mineral ออมก็จะใช้ตัวของ Collection นะคะ ปกปิดใต้ตาก่อน ไม่ต้องเยอะนะคะ สำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาผิวแล้วปกติเนี่ยเป็นคนใช้รองพื้นนะคะ แล้วจะเอาไปยังไงดีนะคะ ออมแนะนำให้บีบรองพื้นนะคะ หรือว่าแบบปั๊มรองพื้นออกมาไว้ เก็บไว้ในตลับของ Contact Lens นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเอารองพื้นมาทั้งขวดนะคะ แล้วยิ่งบางทีเนี่ยมันเป็นขวดแก้ว <laughs> ยิ่งแบบเอามาได้ยากนะ หรือว่ากลัวที่มันจะแตกเนี่ยก็แนะนำให้ปั๊มใส่ไว้ในขวด Contact Lens แยกไว้ ออมก็ใช้ประจำเลยนะคะ รวมทั้งพวกครีมบำรุงหรือว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยออมก็จะกดไว้แล้วก็ใส่ไว้ในตลับของ Contact Lens นะคะ แล้วก็พกพามามันช่วยประหยัดพื้นที่ได้เยอะมากเลยนะ ถึงแม้ว่าบางทีนะคะ เราดูแล้วแบบขวดมันก็เล็กนิดนึงนะ แต่ถ้าเทียบกับตลับ Contact Lens อะมันเล็กกว่ามากนะ ถ้าเราแบบไปแค่วันสองวันอย่างเงี้ย บีบใส่ตลับ Contact Lens ไปเลยนะ ใต้ตาเราก็ดูดีขึ้นแล้วนะคะ ก็จะปกปิดสิว ช่วงนี้ออมเป็นสิวแบบจุดเล็กๆอะเยอะเต็มไปหมดเลย ออมไม่ได้เอาแป้งมานะคะ เพราะว่าชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะแล้วช่วงนี้อากาศก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยังพอเอาอยู่ หรือว่าแบบออมจะพกคอนซีลเลอร์ตัวเล็กๆไปด้วยนะคะ อย่างของ YouTube เนี่ยขวดเล็กแค่นี้เองนะคะ ออมก็จะพกติดตัวไปด้วย แล้วก็ถ้ามันเริ่มหลุดเลือนระหว่างวันเนี่ย ออมก็จะเติมเอาอย่างนั้นแทนนะคะ ออมเป็นคนไม่ชอบใช้แป้งอะออมเป็นสิวตรงข้างจมูกตรงเนี้ย แล้วแบบไปบีบมันอะเป็นอาทิตย์แล้วอะยังไม่หายเลยอะเกินแล้วด้วยอะเซ็งมากเลยเมื่อไหร่จะหายก็ไม่รู้ โอเคแล้วออมก็จะลงแก้มนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ blush ที่ออมเอามานะคะ ก็เป็นสีเดียวเป็นครีม blush นะคะของ PGG Cosmetics เพื่อนๆจะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือเป็น tint ก็ได้นะ เป็น tint ก็ดีมันจะได้ติดทนนะคะเสร็จแล้วก็จะใช้ครีมไฮไลท์นะคะ อันนี้เป็นของ ELF ชื่อว่า ELF Shimmering Facial Whip นะคะ สี Lilac Petal ก็จะบีบออกมาบนนิ้วมือเล็กน้อย แล้วก็เกลี่ยลงบริเวณโหนกแก้มนะคะ ไม่ต้องเยอะนะตรงนี้โอเคนะคะก็จะเริ่มเนี่ยเท่านี้ skin ก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องไป คิดอะไรกับมันมาก ออมก็จะลง eye shadow นะคะกับเขียนคิ้ว ออมจะลงเป็น primer ไว้ก่อน อันนี้คือ number 7 silky eye primer นะคะเอาไว้ใช้เป็น highlight แก้มก็ได้เหมือนกันนะคะ ออมเอามาเป็น base eye shadow เพราะว่ามันติดทนมาก แปลกนะคะ ออมเป็นคนที่ผิวหน้าแห้ง แต่ว่าเปลือกตาเนี่ยมันคือ eye shadow เนี่ยมันจะตกร่องได้ง่าย แต่ว่าถ้าออมใช้ไอตัวนี้เนี่ย number 7 silky eye primer เนี่ย ลงก่อนนะคะ มันก็แบบจะช่วยให้ eye shadow มันแบบไม่ค่อยตกร่องอะคือตกร่องน้อยลงเยอะ ตัวนี้คือทาลงไปแล้วมันจะแห้งเลยนะ ต้องรีบๆเกลี่ย หลังจากนั้นออมก็จะปล่อยให้ eye base ของเราแห้งนะคะ ออมก็จะมาเขียนคิ้วกันเลย ที่เขียนคิ้วเนี่ยออมเอามา 2 แท่งนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่แท่งนี้แหละ Cosluxe Slim Brow นะคะ ออมใช้สี Caramel พอออมมีหน้าม้าแล้วเนี่ย ก็ยังเขียนคิ้วอยู่นะ เพราะว่าหน้าม้าเราค่อนข้างบางนะคะ ถ้าแบบลมพัดก็อาจจะยังเห็นคิ้วอยู่บ้าง เราก็เลยจะเขียนอยู่ แต่ก็จะไม่ซีเรียสกับมันมากละ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะไม่เห็นนะคะ เขียนให้แบบพอได้เชฟอะไรอย่างงี้ก็พอ ความจริงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเนี่ย <laughs> เราไม่ต้องใช้มาสคาร่าคิ้วด้วย ความจริงอะถ้าใครขี้เกียจเขียนคิ้วหรือว่าแบบ ไม่ชอบคิ้วตัวเองเนี่ยตัดหน้าม้าเลยนะคะ ปกปิดคิ้วได้ 80% แล้วอะ อันนี้ก็ตัดความแตกต่างนะ เขียนแล้วกับยังไม่เขียน ก็จะดูเต็มขึ้นมา ออมชอบไอตัว Cosluxe ตรงที่มันมีแปรงเกลี่ยมาให้อีกด้านหนึ่งนะ เวลาใครเลือกเนี่ย ถ้าจะเดินทางอ่ะ ก็เลือกดินสอเขียนคิ้วที่อีกด้านหนึ่งมันเป็นแบบ spoolie อย่างเงี้ย แล้วมันจะช่วยประหยัดพื้นที่ในการเดินทางได้อีกนะคะ โอเค แค่นี้เอง แล้วถ้าใครแบบว่ารู้สึกรีบเขียนคิ้วแล้วมันเลยออกมาอะไรเงี้ย ก็ใช้ cotton bud ในการเก็บรายละเอียดนะคะ cotton bud เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนอาจจะลืมนะ เวลาเดินทางบางทีออมยังลืมเลย บางโรงแรมเขาก็มีให้นะคะ แต่บางที่เขาก็ไม่มี แล้วก็เอาไปสักเผื่อสักนิดนึงนะ มันไม่กินที่ด้วย แค่นี้คิ้วก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จบกับมันนะคะ ก็เอาหน้าม้าลงมาก็ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสละ ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ออมจะลง อายแชโดว์เป็นครีมสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือ Maybelline Color Tattoo สี Creamy Beige นะคะ จะเป็นสีแบบน้ำตาลเทาๆนะคะ แล้วก็จะแบบไม่เข้มมากนะคะ จะเป็นน้ำตาลนวลๆที่แบบออมว่าสวยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับสีผิวออมมากเลยนะคะ ก็จะลงบางๆนะคะ ทั่วเปลือกตา มันก็จะได้สีออกมาเล็กน้อย แล้วมันดูไม่เยอะจนเกินไปนะคะ คือ มันดูแบบเอ้ยเราทำอะไรนิดนึงแต่ไม่เยอะนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออมชอบทำมากเลยนะคะ ช่วงนี้ แล้วไอ้ color tattoo เนี่ยมันก็อยู่ทนใช่ไหมคะ แล้วยิ่งบวกกับ primer ที่เราลงไปเมื่อกี้ยิ่งอยู่ทนเข้าไปใหญ่เลยนะ แล้วก็จะเที่ยวเล่นได้ทั้งวันนะ ไม่ต้องกลัวว่า eyeshadow จะเลอะ ตบท้ายนะคะกับการแต่งตาด้วย eyeliner สักเล็กน้อย อันนี้เป็น liquid liner นะคะ สีน้ำตาลธรรมดาค่ะ ทาบางๆนะคะ ลงบนเปลือกตา พอใช้สีน้ำตาลแล้วมันก็จะดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตานะคะ อย่าลืมออมเคยแบบ ไปเที่ยวหรืออะไรสักอย่างเนี้ยลืมเอาที่ดัดขนตาไปคือเซ็งมากนะคะ <laughs> เพราะว่าขนตาออมแบบทิ่มลงตรงแล้วก็ทิ่มลงมากนะคะ ถ้าไม่ ดัดขนตาเนี่ยจะแบบไม่สามารถปัดได้เลย โอเค ดัดขนตา ให้งอนแล้วนะคะ ออมก็จะใช้มาสคาร่าออมเอามา2ตัวนะคะ พยายามเลือกตัวที่มันแบบผอมที่สุดแล้ว เพราะปกติแบบ packaging มาสคาร่าจะแบบ อ้วนมากนะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าที่ออมใช้ทุกวันนะคะ ไม่สามารถขาดไปได้ คือ The Hyper Curl Volume Express Waterproof และอีกตัวหนึ่งนะคะที่ออมจะใช้คือ Hyper Curl Volume Express แต่ว่าจะเป็นรุ่น Cat Eyes จะใช้ตัวรุ่นธรรมดาก่อนนะ ในการปัดขนตาบน พอปัดขนตาบนเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งจิ้มกลับเข้าไปนะ แล้วก็ใช้มาสคาร่าที่เหลือเนี่ยในการปัดขนตาล่าง ส่วนมาสคาร่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ออมก็จะเอามาปัดทับทั้งบนล่างเลย โอเคนะคะ ที่เหลือก็ทาลิปสติกส่วนใหญ่แล้วออมก็จะพก ลิปสติกตัวนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะหมดแล้วลิปสติกตัวนี้เหลือแค่นี้นะคะ น่าจะเป็นลิปสติกตัวแรกที่ออมกำลังจะใช้หมด อันนี้คือ Maybelline Sensational Color สี Pink Me Up นะคะ ลิปสติกตัวโปรด เท่านี้เองก็เสร็จแล้วนะคะ ดูเยอะไหม <laughs> คือมันก็จะดูดีขึ้นกว่าเก่านะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะจนเกินไป step ในการทำน้อยมากนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็ไม่เยอะจนเกินไปเหมือนกัน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็สาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ในการ จัดทริปต่อไปนะคะ พอเพื่อนๆเนี่ยได้โอกาสไปเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ กี่วันก็แล้วแต่เนี่ยจำนวน makeup แล้วก็ keep it simple นะคะ keep at the minimal เพราะว่าอย่างที่ออมบอกนะคะ ในการที่เราเดินทางเนี่ยเราไม่มีเวลานานๆเหมือนกับที่เราอยู่บ้านนะคะ ในการแต่งหน้า ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้ของออมกันนะคะ อยากจะบอกว่าคิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ หลังจากที่ออมหายไป1อาทิตย์ ถ้าชอบวิดีโอของออมนะคะ ถ้าคิดถึงออมก็อย่าลืมกด Like ให้ออมด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้กด subscribe ก็กดปุ่มสีแดงด้านล่างนะคะ กด subscribe ให้ออมจะได้ไม่ได้พลาดวิดีโออันใหม่ๆของออมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบาย